มาเด้อพี่น้องเอ้ย แรดิซ่ากินก็ส้มตำพี่น้องอยู่ตะแปลงแรดิชเลยนี่ แรดิช น้องถามว่า มันกินตะอะไรได้นี่น่ะ หัวมันจ้ะ เดี๋ยวฉันจะเอาให้แกดูเด้อ หัวมันน่ะ นี่ นี่ นี่หัวมันจ้ะ ฉันเก็บสดๆให้แกดูเลยแต่ว่าฉันไม่กินดอกอันนี้มันยังไม่ทันล้างพี่น้อง นี่น่ะ ฉันทยอยกินพี่น้อง อันนี้ลูกแรดิชจ้ะ ลูกอันนี้แดงนี่แดงๆนี่อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจากในสวนเด้อพี่น้อง กินแต่ส้มตำ อืม อืม ส้มตำพริกพริกแห้งพี่น้องเอ้ย อืม ขาไก่ย่าง นะ แซ่บแท้ๆ อืม อืม แดดจ้าแต่ไม่ร้อนค่ะเพราะอุ่นๆ อืม แซ่บ กรอบๆหวานๆ ปลูก สามถึงสี่ อาทิตย์ก็ได้กินหัวพี่น้องจ๋าปลูกได้กินหัวไวๆ ปลูกง่ายมากแรดิชขอให้ดินมีคุณภาพมันก็จะลงหัวแล้วก็ รดน้ำถึงๆนะจ๊ะ เมืองไทยก็ปลูกได้พี่น้อง เมล็ดพันธุ์น่ะสั่งจากอินเทอร์เน็ตออนไลน์น่ะ แต่ถ้าเป็นลูกแดงๆแบบนี้ เห็นเขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทยจ้ะ อืม แม่แซ่บ มะละกอกรอบกรอบ เขาบอกว่าตำมะละกอใส่พริกแห้งกับพริกสดรวมกันที่อร่อย ปกติฉันตำฉันจะตำใส่พริกสดพี่น้อง วันนี้ลองเอาพริกแห้งจ้ะ อืม อืม ลงพักเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว รอให้มันใหญ่ทีนี่ <laughs> เต็มสวนแล้วพี่น้อง แต่มันทำยังไม่ทันใหญ่ อืม อืม ใบมันก็กินได้เด้อค่ะเด้อ แต่ใบมันจะเฟื่อนๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่อร่อย แต่ว่ากินได้ มันไม่ทันล้าง ฉันก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ แซ่บแท้ๆ อืม อืม เสียงนกเนาะ จักนกอะไรยังวะ อืม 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 แซ่บ เผ็ดแท้ๆไปซะก่อน <laughs> อืม